ดูตอนจัดใส่จานค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมานึ่งมันกินกับพี่น้องไก่
หัวงาม
มัน นานๆจะนึ่งกินทีค่ะนี่
นึ่ง กินเนาะกินมันก็มีประโยชน์ค่ะ
ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ลังถึงนึ่งค่ะพี่น้องจ้า
นี่ค่ะ นึ่งมันอยากกินนึ่งมันวันนี้ค่ะ นี่ค่ะสามสิบบาทซื้อมาสามสิบบาทค่ะ
หัวสวยๆเลยค่ะ กินอร่อยค่ะไม่ต้องจิ้มน้ำตาลเลยค่ะกินพอนึ่งเสร็จกินได้ทั้งเปลือกเลยค่ะมันนี่อร่อย ยายไหมกินเปลือกไปด้วยค่ะมันจะนุ่มๆอร่อยมากค่ะพี่น้องจ๋า หวานนิดๆหอมค่ะอร่อยค่ะมันนึ่งค่ะพี่น้อง ไปเตรียมตัวนึ่งแล้วค่ะ นี่เอาใส่ลังถึงค่ะแล้วก็
ตั้งน้ำ เอาหม้อตั้งน้ำไว้แล้วก็ล้างมันเสร็จก็เอามานึ่ง ใส่ลังถึงปิดฝา นี่รอค่ะรอให้ ใกล้ๆสุกเลยจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ เปิดดูสักหน่อย นี่ค่ะใกล้แล้วใกล้ใกล้จะสุกแล้วค่ะ
หัวมันน่ากินมากๆเลยใช่ไหมพี่น้องจ๋าหัวมันหวานเลยค่ะ รอค่ะปิดฝาไว้อีกรอบนึงค่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งค่ะ
นี่โอ้ใกล้สุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว
ดูสิจิ้มดูสิ
เป็นนิ่มแล้ว
นิ่มแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูตอนจัดใส่จานค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานนั่นค่ะ
ค่ะก็สุกเรียบร้อยค่ะเตรียมตักใส่จานค่ะพี่น้องค่ะ มันต้มค่ะมันนึ่งค่ะ แซ่บๆค่ะนี่เห็นไหมหัวสวยๆค่ะพี่น้อง อ่ากำลังดีเลยค่ะนึ่งกำลังดีพอดีเนื้อกำลังพอกินเลยค่ะพี่น้องค่ะ นึ่งครั้งก่อนยังเละเลยครั้งนี้กำลังดีเลย บอกเลยว่า กินดีมีประโยชน์ค่ะ ยายไหมก็นานๆจะกินทีไม่ว่าจะเป็นมันต้มไอ้มันนึ่งฟักทองนึ่งอะไรพวกนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง อ่า ของนึ่งนะคะเอาจะเอาไป จิ้มกับน้ำตาลก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่เราไม่ต้องเพิ่มความหวานให้ร่างกายเราเราก็ไม่ต้องจิ้มน้ำตาลเพราะว่ามันมันหวานในตัวมันอยู่แล้วค่ะ กินไม่ต้องจิ้มค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องจิ้มน้ำตาลนะคะเด้อ อ่า มันแซ่บในตัวมันอยู่แล้วค่ะไม่ต้องไปเพิ่มน้ำตาลเข้ามาในร่างกายเราค่ะ ยายไหมก็จัดเต็มๆสองจองไว้เลยสองหัวใหญ่ๆค่ะ <laughs> แซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะไป ขอบคุณทุกแรงใจค่ะมื้อนี้ยายไหมขอตัวไปก่อนนะคะเด้อไปกินหนึ่งมันแซ่บๆก่อนค่ะพี่น้องจ๋า จัดไปอยากกินอะไรก็จัดไปค่ะไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะไปแซ่บๆค่ะ